โอ้ยลมก็แรงฝนก็ตก เออเอามันเข้าไป น่ากินมาก มันน่าจะกินได้เนาะทุกคนดูสิ น่าอร่อยเชียวดู เหมือนจะแบบ ดู เนี่ยค่ะ ดู
เรื่อง
แล้วก็เต็มเลยร่วงเต็มเลย มันไม่ใช่ดอกไม้นะคะทุกคนมันเป็นผลมันอะดูสิ เป็นผลมันเป็นผลของมัน มันน่าจะแบบคือแบบ สีสันแล้วก็อ่าสีสันของเขาแล้วก็ขนาดลูกมันน่าจะเปรี้ยวๆเนาะแบบถ้าถ้ารู้สึกว่าถ้ากินได้เนาะ แล้วจะแบบอืมแล้วจะกลมกล่อมพูดแล้วเปรี้ยวปากค่ะทุกคนพริกเกลือพริกเกลืออยู่ไหน ดูดู